เอาล่ะคุณผู้ชมครับวันนี้ผมก็ทำการมาทัวร์ map ของผมเองนะครับผมใกล้เสร็จแล้วแต่รออีก1เดือน2เดือนแล้วกันนะแต่ว่ายังไม่เปิดนะแกเดี๋ยวเราไปดูว่าเกมผมเนี่ยหลังจากครั้งแรกกับตอนนี้เนี่ยมันพัฒนาไปถึงไหนใครสนใจก็ไปเล่นเกมผมได้แต่ผมว่าตอนนี้อย่าไปเล่นเถอะนะครับผมรออันนี้ดีกว่านะครับอัปเดตใหญ่อันนี้ดีกว่านะฮะบอกเลยว่าโอเคมากๆเลยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมผมเนี่ยจะเปลี่ยนไปแบบไหนไปทางทิศไหนนะครับและอย่างหนึ่งวันนี้เรามารีวิว Yoru V10 ใน map ผมบอกเลยว่าโคตรตึงไปดูกันครับ let's go ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยโอเคใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go
ร้านคิตตันช็อปร้านเติมเกม Roblox ที่ได้รับประกันการเติมโคตรไวไวทันใจจริงๆนะคนดู
มีบริการเติม Robux ระบบ VIP Server สูงถึง rate 8
map Blox Fruits และ King Legacy หรือ map ต่างๆก็มีเหมือนกัน สูงถึง rate 10ที่รวมไปถึงการฟาร์มของต่างๆ ก็มีเช่นกัน
และยังมีบริการขาย toy code ด้วยเช่นกันนะครับผมนี่เลยหน้าตาโคตรเท่ตอบไวส่งไว
ไปเลยนะครับผมร้านคิตตันช็อป
ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยอยากจัดคอมผมแนะนำเลย I have CPU ร้านเขาเนี่ยขายอุปกรณ์ gaming gear ด้วยเช่นกันนะจ๊ะใครเนี่ยสนใจนะครับผมแนะนำเลย I have CPU ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลย เอาละครับผมสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยวันนี้เนี่ยอยู่ผมเองนะฮะ KINGNONKD ซึ่งในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกม Master Pirate X2 นั่นเองนะครับจริงไม่มี X2 หรอกครับก็คืออัปเดตใหญ่ในครั้งนี้เนี่ยทำไมถึงหายไปนานนะน้องใจใจ
ฮะ อะไรหาย
อ๋อเอาง่ายนะฮะคุณผู้ชมบอกก่อนเลยว่าเกมผมทำใหม่ทั้งหมดอะเอาง่ายๆนะที่เราบอกกันหลายรอบแล้วซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะทำการมารีวิวผลบางอันแล้วกันนะครับผมยังไม่รีวิวหมดนะผลบางอันแล้วก็การรับ quest การฟาร์มทุกอย่างนะครับผมนิดหน่อยแล้วก็จะรีวิวโยรุ V3 ด้วยซึ่งไอโยรุเนี่ยเราก็คือต้องเติมไหมไม่จำเป็นต้องเติมครับแล้วก็ไม่สามารถได้ด้วยนะฮะก็จะเป็นแบบคล้ายๆ Blox Fruits เลยอะโคตรเท่อะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคุณผู้ชมแต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด Subscribe ด้วยใครอยากเล่นเกมผมเร็วๆก็คอมเมนต์กันด้วยนะฮะอยากเปิดให้เร็วกว่านี้แต่บอกเลยว่ารออีก 1-2 เดือนนะฮะตอนนี้ผลปีศาจเนี่ยไปแล้วก็หลายเปอร์เซ็นต์อยู่เดี๋ยวบอกแล้วกันอย่าลืมนะครับกดไลค์คลิปนี้ครบ 1,000 ไลค์อย่าลืมกดตามและกดกระดิ่งไปดูคลิปกันเลยละกัน let's go เอาละมาก็เดี๋ยวเรามาพูดเลยละกันเรื่องของผลปีศาจเนี่ยเรามาเกือบครึ่งแล้วใช่ไหมใจใจแล้วก็ skill ดาบเนี่ย
เหลือนิดเดียวใกล้เสร็จแล้ว
skill ดาบก็คือใช่อีกนิดเดียวนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงเลย spoil เลยละการอัปเดตหน้านะผลใหม่ก็คือเป็นผลยางนั่นเองนะครับไม่ก็จะมีอีกผลหนึ่งแต่ว่าแน่ๆเลยผลยางจะเข้ามาใหม่นั่นเองนะครับผมบอกก่อนนะจ๊ะคือตอนนี้จริงๆอ่ะพวกผมทำใหม่ทั้งหมดในเกมเลยนะครับผมก็เลยช้านิดหน่อยนะครับผมใช่แล้วเลยช้านิดหน่อยอ่ะนะแก โอเคก็ผลปีศาจเนี่ยเอาง่ายตีไปเท่าไหร่ละใจกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ70
ใช่มันก็เหลืออีกไม่กี่ผลเหลือแค่ skill เหลือแค่น้ำแข็งเนาะที่มันใหญ่อะเนาะใช่ไหม
เหลือแค่ประมาณใกล้ๆแล้วแล้วก็น้ำแข็ง ใช่ที่เหลือก็ไกลๆแล้ว
เหลือแค่น้ำแข็งที่เหลือก็จิกี้นะคนดูเช่นผลหายตัวผลบาลี่ผล love อะไรเงี้ยมันก็แป๊บเดียวแหละเสร็จแล้วนะฮะผมโอเคแล้วก็ดาบเนี่ยบอกเลยว่า rework เกือบหมดเลยนะครับผมนะคุณผู้ชมดาบก็ rework เสร็จไปแล้วตอนนี้เหลือแค่อะไรนะยูรู V1 แล้วก็ซาไลท์ใช่ไหมที่ rework ใหม่
ใช่
ก็ต้องรอก่อนละกันนะครับระบบก็น่าทำแป๊บเดียวแหละคุณผู้ชมไม่ต้องไม่รู้เหมือนกันนะฮะอ่ะมาเดี๋ยวเรามารีวิวกันดีกว่านะฮะก่อนแรกเนี่ยคือเกาะโลกทาวใช่ไหมครับนี่เลยนะครับผมการรับ quest ก็อย่างนี้เลยครับรับได้เลยบอก
เจ้าของเกมเป็นคนทำเอง <chuckles> เราไม่หมดเลย
<laughs> มา รับ quest ที่ผมก็วางไว้นะครับวางไว้โอเคคุณผู้ชมคือบอกก่อนนะฮะอัปเดตครั้งนี้เนี่ยไม่มีการให้เวลมั่วแน่นอนนะไม่เหมือนกับครั้งที่แล้วนะไม่มีแน่นอนได้ไหมได้ EP ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ตอนนี้จะตายแล้วเนี่ย
<laughs> ไม่ได้หรอกนะครับไม่มีวันได้เอาตายไปดิครับโอ้โหแรงเกินคือผมบอกเลยว่าเกมผมเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นมากๆเลยนะฮะเผื่อใครที่แบบว่าเอ้ยพี่อ้นครับฟาร์มยากเกินไปหรือเปล่าพี่บอกเลยว่าไม่ยากครับแค่รับ
โอ้ โอ้ยเอาตาย
quest แล้วฟาร์มไปเรื่อยๆนะลืมไปเลยวันนี้เรามีนูเปอร์นะ
<laughs>
ลืมขอโทษได้ไหม
ลืมเลยได้
ลืมไปเลยอ่ะลืมไปเลยอ่ะเพื่อนคือแบบตอนนี้ตื่นเต้นกันไปหมดเลยนะฮะเพราะนานแล้วนะครับผมไม่ได้มารีวิวเกมตัวเองนะเอางี้คนดูอยากได้ดูอะไรก็คอมเมนต์กันด้วยละกันอันนี้คือผลแสงนะครับผมอันนี้คือ spoil ไปให้หมดเลยก็คือ rework ใหม่นิดหน่อยนะครับผมนิดหน่อยนะนิดหน่อยจริงๆก็ rework ใหม่นิดหน่อยนะ ใจเรียกว่านิดหน่อยป่าวะอย่าทำอย่างนั้นเลยโอเคก็อันนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ lag นะครับผมอันนี้พวกผมเล่นเซิร์ฟธรรมดานะซึ่งตอนนี้ที่เราอยู่เนี่ยมันคือเซิร์ฟเวอร์อะไรครับเนี่ยมันจะมีอยู่ใช่
ยูไนเต็ด เพราะว่า United States มัน
United States
ก็ lag อยู่แหละ
lag นะ lag ใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของสิงคโปร์นี่โอเคเลยเนาะ
แต่ ใช่สิงคโปร์เป็นแถบบ้านเรามันก็แหลก
ใช่ ตอนนี้คือเกมผมเนี่ยจะมีนะ ก็คือเป็นเซิร์ฟเวอร์ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะ ดูเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วย เนี่ยการฟาร์มก็ง่ายครับ รับ quest ตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็ quest เวล25 แล้ว คุณผู้ชมก็ต้องสู้กับสโมเกอร์นั่นเอง สโมเกอร์นั่นเองนะครับผม โอเค อ่ะไป เดี๋ยวเราก็ทำการเดินทางกันไปที่เกาะไหนดีรีวิวไปทีละเกาะเลยไหม
เกาะ เออเดี๋ยวก่อนเกาะข้างๆก็เป็นเกาะสโนว์นั่นแหละ
โอเคไปเดี๋ยวเรา
แต่ว่า จริงๆอะไรนะโอเรนทาวใช่ไหมเกาะต่อไป
ใช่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 
เอ้ยเคลทาวก่อนเกาะต่อไปแต่ว่าสโนว์อยู่ใกล้กว่า
สโนว์ใกล้กว่าอ่ะบินมาอ่ะนูบนูมานี่นูมานี่นูบมานี่ก่อนเพื่อนแล้วแต่งตัวอะไรเนี่ยวันนี้เพื่อน
งั้นนี่ไง
โอ้โห <laughs> คืออะไรเนี่ยฟักฟักเหรอจะเอื้อน
<laughs> โอปป้าไง
อ๋อนี่ไปตรงนี้นะเกาะอยู่ตรงนี้เลยคือระบบของผมเนี่ยนี่ครับคุณผู้ชมสามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะใจเย็นๆดิอย่าเพิ่งไปกันดิโอ้โห
ถึงละ
โอเค นี่นะคุณผู้ชมสามารถว่ายน้ำได้ด้วยและอย่างหนึ่งคนดูบอกว่าพี่อ้นครับมือถือเล่นได้ไหมบอกเลยว่าเล่นได้ชิวๆสบายสบายกด skill ใช่คือตอนนี้ใจก็เล่นอยู่นะครับคือเอาง่ายๆคุณผู้ชมครับผมเกมผมเนี่ยระบบทุกอย่างดีขึ้นมาหมดแล้วไม่ต้องห่วงครับ
ผมก็เล่นอยู่เนี่ย
skill การกดนี่เหมือน Blox Fruits เหมือน KL แน่นอนครับเป็นแบบนั้นเลยไม่ต้องห่วงนะฮะคือคนที่เล่นไม่มี bug แน่นอนนะครับผมเกี่ยวกับอาการกดอะไรพวกนี้ถ้าเกิดเราเนี่ยออกทะเลออกเกาะเนี่ยเราก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณผู้ชมเป็นฝนตกแบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็พุ่งไปถึงเกาะแล้วเนี่ยก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับนี่เลยลิงยักษ์อะไรวะน่ะนูเปอร์ดูดินูบมาดูนี่ดิ
ของไง
เฮ้ยล้มเลยเจอทีล้มเลยปะโถเอาวันนี้เอาวันนี้เอาวันนี้
ลิงลง ลิงตัวนี้ลิงตัวนี้ข้อดีคือไม่มี knockback
เฮ้ยมันตี โดนปะอุ้ย แรงเกินนี่ไงลิงน่ากลัวจริงๆน่ากลัวจริงๆลิงตัว
แต่ว่า
น่ากลัวจังเลย
นี้ไม่รู้ว่าจะ drop อะไรดีนะคุณผู้ชมอยากให้ผมคิดอะไรก็คอมเมนต์เฮ้ยนูบนูบใจเย็นเพื่อนอย่าเอาเอ้ยไม่ใช่ดีใจใจเย็นเอาแค่ผลแสงพอผลอื่น
อ๋อ
อย่าเพิ่งรีวิวนะ <laughs> โอเค
ไม่ QC นี่เคย spoil ไปใน Discord แล้ว
อ๋อเฮ้ยอันนี้ที่ spoil หรือเปล่าครับเนี่ยนูบ
แต่ว่า spoil แบบ
spoil หรือเปล่าครับเฮ้ยนี่ spoil หรือเปล่าครับเนี่ยฮะ
<laughs> spoil แบบภาพ
ไม่ใช่ตรงนี้ดิดาบอะเห็นไหม
คลิปก่อน อ๋อ
เออ
เห็นไหมดาบตรงนี้น่ะ
<laughs> บังบัง
spoil หรือเปล่าครับเนี่ย
เอ้ยเอ้า
บังไว้ บังไว้
อย่าบอกนะลืมเอาออก
เออมาอยู่บนเนี่ย
ฮะ
บังบังบังเดินบังไว้
ใจ
เอ้ยอ๋ออันเก่ามันอยู่เกาะเก่าแล้วก็วางไอ้นี่ไงมันก็พอดีเลย
อ๋อ โอเคอันนี้คือผลไฟนั่นเองนะครับผมนี่ผลไฟก็ถือว่าโอเคขึ้นกว่าเดิมดูแรงโฉบเฉี่ยวมากเลยนี่โคตรแรงครับนี่นะครับผมก็
เมื่อไหร่นะมันจะตายอ่ะ
ทำไม <laughs> กูบอกจริงนะรับเวลไม่ได้หรอกคุณผู้ชม
แล้วมันถึงยังวะ
ถึกดิก็อันนี้มันไม่ใช่เป็นเกาะมันคือเกาะอันนี้นะมันคือเกาะที่เท่าไหร่นะ4ป่ะอันนี้คือเกาะ4นะเรารัดมันนั้นเนี่ย
ต้องเวลเท่าไหร่ถึงมาตีก่อนนี้
ก็คือเวลเท่าไหร่นะแป๊บนึง
เวลร้อยกว่าร้อยบวกบวกอ่ะ 130
จำไม่ได้เหมือนกันว่ะ เกาะนี้ 105ใช่แล้วเกาะนี้มาถึง105นะแล้วก็ฟาร์มตรงนี้เลยเฮ้ยทำไมตัวผมเอียงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวทำไมตัวเอียงวะ
ไอ้นี่เองเหรอ ใช้ skill อื่นใช้ skill อื่น
โอเคตรงละอ๋อเพราะเป็น skill F ใช่ไหม
อ่า
ไม่ได้ใส่แอนิเมชันไว้ปะ
มันซ้ำกับผลแสงแล้วก็ผลทรายไงมันทำให้ระบบมัน
อ๋อ
error มันเลยเกิดอย่างนี้ขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ผลเดียวอ่ะ
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจครับอ๋อคือเรามีผลอย่างอื่นหลายตัวใช่ไหมในเกมในตัวเราอะถูกปะ
ใช่เวลามันเช็คมันก็แบบว่าเช็คแค่ว่าผลนี้ทำยังไงบ้างแต่ว่ามันมีหลายตัวมันก็ทำได้หลายมันทำอย่างหลายอย่าง
เพราะว่าสคริปต์ อ่า เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
งานหลายอย่างมันเกิดอย่างนี้ขึ้นได้
ก็คือง่ายๆยังไงสุดท้ายแล้วเราก็มีแค่ผลเดียวในตัวเนาะไม่เกิดบั๊กอย่างนี้แน่นอนแล้วมีแอนิเมชันด้วยนะนี่คุณผู้ชมบางอันก็ใส่แอนิเมชันไปแล้วเนาะบางอันก็ยังไม่ได้ใส่ซึ่งผลทรายเนี่ยใส่หมดแล้วเอ้า
ใช่
อะไร
ตายเลยใครอ่ะใจแน่นอน
เอาเอาโยนทำไม
โอ้โห
โอ้โห
โถ่เอ้ยเดือดกอดเลยเนี่ยโอ้โหแล้วดึงกลับมาด้วยนะใจดีว่ะใจดีดึงกลับมาด้วย
อะไรเกิดขึ้น
โอเคคุณผู้ชมครับผมก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวเรามาดูวันนี้ไหมใจโยรุของแอดมินเสกให้เราดิเสกให้เราดิโยรุของแอดมิน
อ๋อตอนนี้ยังเสกไม่ได้อ่ะ
อ๋อ
เพราะว่ายังไม่ได้เอามานำใช้จริง
แล้วเราอ่ะแล้วเรา
อ๋อถ้าเกิดอยากใช้ใช่ไหมก็ไปเปลี่ยนได้
ทับตรงไหน
เดี๋ยวไปใส่ลองเดี๋ยว สำหรับคน
โอเคเดี๋ยวลองดูนะฮะ ไอ้นูบอยากลองพลังไหมก็อยากลองพลังซะเหลือเกินนะโอเคอันนี้ก็คือแมปผมคร่าวๆนะฮะบอกเลยว่าจะมีเพลงด้วยนะครับผมเพลงของเกมนะก็ค่อยๆทำเพลงของเกมเนี่ยอยากให้เขาเร่งอยู่เนาะใจแต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเพลงเดียวก่อนไหมใจน่าจะได้แค่เพลงเดียวนะคือเพลงเดียวทั้งเกมก่อนจริงๆผมอยากทำเป็นกรอบเป็นกรอบไปเลยนะแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวต้องไปถามเขาก่อนอะแต่ว่าง่ายๆเลยคุณผู้ชมครับก็คือได้แน่หนึ่งเพลงอะ
ไม่ได้ใช้แล้ว
แต่โคตรนานเลยเป็นเดือนแล้วเนี่ยยังไม่ได้เลยแต่ว่าเขาก็ spoil มาอยู่นิดหน่อยนะครับผมนั่นแหละก็ถือว่าโอเคนะครับผมค่อยๆทำไปในเกมสำหรับใครถามว่าพี่อ้นครับทำเกมเนี่ยทำยังไงให้มันสำเร็จนะฮะหนึ่งเลยครับเราต้องมีทีมงานที่ไว้ใจได้และโอเคนะครับสั่งงานก็ต้องทำตามงานนั่นเองนะฮะแล้วทำได้ด้วยนะครับผมไม่ใช่แบบเอาง่ายนะคุณผู้ชมผมก็โดนอะไรเยอะแยะกับทำเกมเนี่ยนะแต่ตอนนี้ผมมีคนเขียนสคริปต์ที่ดีดีสำหรับผมแล้วแหละนะครับผมก็คือเนี่ยแหละคนนี้แหละครับคนลิงเนี่ยแหละครับชื่อใจใจนะ
อ้าวลูก
ก็ใจใจนี้เป็นคนเขียนสคริปต์ของ map ของเราเองนะครับก็คือเขียนทั้งหมดเลยนะครับ skill แล้วก็ระบบนะครับเขียนทั้งหมดนะครับผมเขียนคนเดียวอ่ะเอาง่ายคือทำคนเดียวอ่ะนะครับผมมีแค่หน้าที่สั่งงานให้เขาสั่งของให้เขาอ่ะเหมือนกับเนี่ย skill ผลไฟอย่างเงี้ยอ่ะไปสั่งมาให้เขาแค่นี้นะครับผมก็เขาน้องเขาก็เขียนสคริปต์ให้ประมาณนั้นนะครับถือว่าโอเคเลยครับผมชอบหิ่งห้อยเพลิงมากฟลุปนี่หิ่งห้อยเพลิงโคตรเฟี้ยวนี่ครับโคตรเฟี้ยวเลยก็จับประมาณนี้เนาะโอเคเดี๋ยวเรารอนะครับผมโยรุของแอดมินแป๊บหนึ่ง โอ้ได้แล้วได้แล้วนุบอยากลองจริงๆเลย <laughs> นุบกลับมาเลยฆ่าตัวตายฆ่าตัวตายกลับมามาก่อนแรกเดี๋ยวลองดูดิ
เอ้ยระวังนะใช้ระวังนะ กดค้างแบบโคตรอลังการอ่ะมันแหลกด้วยแหละ <laughs> ใช้ระวังนะ
skill Z นะ เอาดิแลกกันแลกกันเอานะ 3 2 1โอ้โห อันนี้ B
แต่ถ้าใช้ทีเดียวมันออกมาแค่สาม
กูว่า B10 แล้วไอ้นุ๊บไม่ใช่ B3 ไอ้เหี้ย โยรู้ B10 อันนี้
ไม่ถ้าเกิดกดใช้เฉยมันก็ออกมาเดี๋ยวให้โนเฟอร์ด้วยเดี๋ยวก่อน
B10 แล้ว โอ้โหนุ๊บกูบอกเลยนะแล้วเกิดว่ากดคลิกทีเดียวก็มา3เหรอมา3อันใช่ใช่
ใช่ เนี่ย X X I N X
นี่โคตรโสดมันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม
I ใช่ปะ กดไงนะ
XIN ER แล้วก็ XD
โอ้ ดูโคตรเท่เลย
X I N
โอ้ความฝันกูเป็น จริงแล้วกูไปเล่น
E R
Blox Fruits นี่กูไม่เคยได้ของอย่างนี้เลยกูเล่นเก็บตัวเองกูได้แล้วดูภูมิใจซะเหลือเกิน
reset ดูดิว่าได้แล้ว
นี่ไงดู
ออกมาละ
เรากดในกดใช้ดิ skill Z ดิเฮ้ยดูเกรียนเกินเฮ้ย
โอเคได้หมดแล้วแล้วกันนะ
ไม่เกรียนเหรอเกรียนเหรอเกรียนเหรอสงครามเทพเจ้าไอ้นุ
เอา accessory ดี
ตายเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
กูตายเลย
ขนาดนี้แล้วอ่ะ
เฮ้ยเรากดค้างดิเรากดค้างดิดูโบ
อู้
อลังการซะเหลือเกินล่ะนุ๊บ
ระวังระวังจอฟ้านะอ้น
จอฟ้าไม่เอาอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราลอง skill X ดูซิอะชึบ
โอ้
บูม
โอ้
โอ้โห กูแหลกเลยโอ้โหแล้วมึงดูดิ
แหลก เดี๋ยว เดี๋ยวอ้นแม่งแหลก
บอกแล้วว่าใช้ระวังระวังหน่อย
ดูมึงดูดิโคตรบ้าแล้วมี10ไงนุ๊บ
เอาไปตีกิงคองเมื่อกี้ดิ
โอ้อ๋อมีสามอยู่อ๋อถ้าเกิดว่ากดค้างมันจะออกมาเยอะไปเราไปตีกีคองดูแบบบินไปเลยโอเค
ใจเย็นใจเย็น อ่าอย่าลืมกด skill ด้วยเดี๋ยว
ได้อันนี้คือผมยังไม่ได้ใส่แอนิเมชันนะคนดูไม่ต้องตกใจ
โอ้ มันยังไม่หายโกรธเดี๋ยวมันยังเตือนมา
มาด
แค้นี
ก็มาดี
โอ้
มันไม่ตายอ้นก็ถึกเลย
ก็มาดี ไม่ตายกันเหรอไม่ตายกันเหรอโอ้โหไม่ตายเออโอ้ได้ไป2,000น่ะโอ้นุ๊บกูตาย
ไม่ตายไม่ตาย ตายป่ะ
แล้ว แล้วกูตายด้วยใครฆ่ากู
เอา
ไม่เว้ยใจใจฆ่ากู
ห้องตาย
ใจใจฆ่ากูแน่ๆเลย
ยังมันทำอะไร
ใครฆ่าไม่เกี้ยไอ้หนูหรอ
ดึงกลับให้ก็ได้
จะใช้ skill พร้อมกัน
นี่ไง
มาเฮ้ยใจใจกำลังจะทำปกคลิปเลยอ่ะ
เลย อ้าว
ไอ้เชยมาดิเอาไว้ด่า
ล่วง
นี่ไง ขี้คองตัวนี้เหรอ
คิงคองเคดี
หายไป เฮ้ยอย่าทำอย่างนั้นไม่ใช่แล้วเห็นไหมขนาดใจใจยังรู้ว่าไม่ใช่แล้วนะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
ใช่ดิญาติพี่น้องกันนะ
ไม่ใช่แล้วอ่ะ
เนี่ย ลูกอ้นไงอ้นเป็นคนสร้าง
เออไม่ใช่ลูกผมอ่ะนี่ไง ตายไปดี
แหลกไม่ไหวเลย
โอ้
ตายแล้วทำไมไม่ได้ของวะลืมเซตหรือเปล่าวะใจใจ
ไประวัง damage เท่าไหร่อ่ะ
damage damage ไม่ถึงเหรอเรา
มันเลือดเท่าไหร่ก่อนเอางี้เลย
แล้วเองได้ไหมเองได้ไหม
ได้
อ๋อเองได้ใช่ไหมตกใจนึกว่า
เดี๋ยวเอาให้ดูเอามาหายไปไหนแล้วไม่รู้ข้างล่าง
เอง ลองเพิ่มให้เราหน่อยดิเพิ่มนี่ให้เราหน่อยได้ปะ
อ๋ออันนี้ต้องฟาร์มเองอ่ะเพราะว่าเพิ่มเองไม่ได้
ได้ใช่ปะเองได้ใช่ไหมโอเคเพราะว่าเท่ากับน่าจะทำอะไรไม่ถึง
เนี่ยเขาได้ โอ้มันได้ตัวข้างล่างด้วยแหละ
แหลกเลยนะแต่ว่าอันนี้ทำไมถึงแหลกเพราะว่าผมใช้พลังแอดมินไงคนดูมันเลยแหลก
ได้111 XP กับ118
ดูดิ
มันนี่
โอเคครับคุณผู้ชมก็ประมาณนี้น้องนูเปอร์มาปิดคลิปข้างล่างกัน
ไหนอยู่ไหน
ข้างล่างก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเจอกันอัปเดตหน้าแล้วกันนะครับสำหรับเกมของกับผมเนี่ยรอเลยนะครับผมก็ต้องขอบคุณน้องใจใจแล้วก็ dev ของผมด้วยทุกคนนะครับผมที่ช่วยกันนะครับผมหลายๆคนนะครับคือบางคนเนี่ยผมก็จ้างงานนอกงานนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยแต่อัปเดตนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยบอกเลยว่าน่าจะบึ้มๆคนเล่นเยอะผมก็จะรีบอัปเดตแบบรวดเร็วทันใจซึ่งบอกเลยว่ามีโปรเจกต์ใหญ่แน่นอนพูดไม่ทันคำกูตายแล้วแอดมินคนนี้มันเกรียนจริงๆนะคุณ
ตายเลย
กดผิดกดผิด
ผู้ชม บอกก่อนอีกอย่างหนึ่งนะคนดูถ้าเกิดว่าเจอแอดมินคนนี้เนี่ยอย่าหวังเลยเซิร์ฟมึงพังแน่นอน
วิ่ง กูวิ่ง
ไม่ ไม่ได้ใจร้ายขนาดนั้นถ้าคนปกติก็อาจจะแบบใจดีขึ้นมานิดนึงไม่ได้สร้างมั่ว
อ๋อไม่ใช่อะไร อ๋อโอเคครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากนะคนที่สลับรอเล่นเกมผมซึ่งบอกเลยว่ารอก่อนละกันนะแกโอเคบ๊ายบายครับผมคุณผู้ชมวันนี้จุ๊บๆรักนะ